นัดเดียวเนี่ยไม่น่าจะพอหรือเปล่าครับโอ้โหมีรายงานว่าเวอร์จิล ฟานไดค์เมื่อคืนนี้อาจจะโดนโทษแบนเพิ่มเข้าไปอีกเหตุไปโวยวายใส่ผู้ตัดสินนะครับรายงานข่าวจาก Daily Mail ครับบอกว่าเวอร์จิล ฟานไดค์เซนเตอร์กัปตันทีมของลิเวอร์พูลครับอาจจะโดนโทษแบนเพิ่มครับเพราะหาใช้วาจาไม่เหมาะสมใส่ผู้ตัดสินหลังโดนใบแดงไล่ออกระหว่างเกมชนะแซงนิวคาสเซิลเมื่อคืนนี้ครับสองประตูต่อหนึ่งนะตามกฎของพรีเมียร์ลีกแล้วจังหวะสกัดตัวสุดท้ายใส่อเล็กซานเดอร์อิซักนั้นเนี่ยเข้าข่าย professional foul นะครับซึ่งมีโทษแบนจำนวนหนึ่งนัดแต่พฤติกรรมขณะถูกไล่ออกทำให้ฟานไดค์เสี่ยงโดนเพิ่มนะครับยิ่งฟานไดค์ครับปฏิเสธที่จะเดินออกจากสนามในตอนแรกและรายงานพบว่ามีการใช้คำหยาบคายระหว่างถกเถียงกับจอห์นบรูคผู้ตัดสินในสนามรวมถึงเครกพอร์สันกับผู้ตัดสินที่สี่ ไมค์ดีนบอกว่าฟานไดค์เนี่ยไม่เห็นด้วยกับการตัดสินและปลดปล่อยด้วยคำพูดอย่างรุนแรงใส่พอร์สันซึ่งนั่นถือว่าล้ำเส้นผู้ตัดสิน มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่บรูคเขียนในรายงานแต่ฟานไดค์สมควรโดนลงโทษเพิ่มนะครับ หากว่าฟานไดค์โดนลงโทษเพิ่มจริงครับนอกจากนัดหน้ากับแอสตันวิลล่าแล้วเขาอาจจะพลาดลงเจอกับทั้งวูฟแฮมตันแล้วก็เวสต์แฮมแล้วก็สเปอร์อีกนะครับโอ้โหยาวเลยหลังเกมคล็อปเองก็ได้พูดถึงจังหวะของฟานไดค์เขาบอกว่า จังหวะใบแดงของฟานไดค์ผมค่อนข้างมั่นใจว่าเขาไม่ได้ตั้งใจเข้าประทะเพราะเขาแค่ต้องการเล่นบอลและการสัมผัสมันเกิดขึ้นหลังจากนั้นหากฟานไดค์โดนแบนสามนัดจากจังหวะนี้มันคงจะเป็นเรื่องเหลือเชื่อและเราต้องรอดูกันต่อไปอันนี้คือสิ่งที่คล็อปให้สัมภาษณ์พูดถึงฟานไดค์นะครับบอกว่าต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงต่อสำหรับเหตุนี้ครับสำหรับเวอร์จิล ฟานไดค์จะโดนลงโทษจะโดนแบนเพิ่มหรือเปล่าจัดไปให้วัยรุ่น